สวัสดีค่ะ แอดมินพามาชมรถกระบะสวยๆนะคะ Mazda bt-50 ค่ะ ตัวแรงข้ามคืนนะคะ คันนี้เลยค่ะ Open Cab นะคะ แคปเปิดได้สะดวกคล่องตัวทรงสวยสีเงางามค่ะ เป็นรถยนต์ปี 2010 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2011 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่านเชื้อเพลิงเป็นดีเซล จะสดก็ได้หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะทุกท่านเงื่อนไขไหนก็โอเคนะคะ เครื่องดีช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวยนะคะ เล่มพร้อม ราคา 159,000 บาท แคปเปิดได้กว้างๆค่ะ สะดวกคล่องตัวนะคะสำหรับการใช้งานเพิ่มขึ้นค่ะ ภายในยังสวยนะคะ ตามรูปนี้เลย 159,000 บาทสนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ถ้าถูกใจยังไงขอแนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดของรถใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ